วันนี้พี่บรรพตจะเอาโครงการหลวงอะไรมาชำแหละครับ
ใช่ เรื่องเรื่องโครงการแก้มลิงอะครับแก้มลิงแก้ม
อ่
<laughs> แก้ม
ลิง
า
ลิง
<laughs>
เออ
คือไอ้ไอ้แก้มลิงเนี่ยจริงๆอ่ะตัวโครงการน่ะมันดีแล้วจริงๆถามว่าเป็นใครดำริก็กลุ่มนักวิชาการนี่แหละที่ทำงานเนี่ยในดำริที่อยู่ในมอเนี่ยแหละ
ครับ
เราช่วยกันทำผมจำได้มันเป็นของทางกรมชลที่เขาอยากทำโครงการในเรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมไงครับ
อ่าครับผมครับ
ใช่ไหมเออก็อุตส่าห์ทำการทดลองหลายอย่างมีแบบจำลองมีอะไรเยอะช่วยทำเป็นวิทยานิพนธ์หลายเล่มอ่ะแล้วก็กว่าจะตกผลึกออกมาเป็นคำว่าแก้มลิงได้เนี่ย
ครับ อ่า
โอ้ทุ่มงบประมาณไปเยอะหลายปีครับแต่สุดท้ายก็ต้องถวายครับ
อืม
อ่าก็คือไม่ได้คิดเอาเองตั้งแต่แรก
ถวายครับ ใช่คุณจะไปคิดอะไรได้อะครับคือก็ต้องถวายอะโครงการที่แบบถ้าเราคิดเองเราทำดีเราอะไรเนี่ยถ้าอยากได้ได้ก็ต้องถวายแล้วแล้วปีปีนั้นนะที่มันเกิดน้ำท่วมอะท่านก็เอาไอ้ไอ้เนี่ยแหละที่ไปไปสอนไอ้ปัญหาน่ะผมจำได้ผมดูทีวี
อ่า
<laughs> สอนบรรหาร
นั่นแหละ เออนั่นแหละ
เอาแก้มลิงไปสอนบรรหาร
ก็
ไม่รู้แล้วชอบสอน
ใช่ <laughs> คือผมผมนึกในใจตัวเองรู้สักเท่าไหร่วะแล้วจะไปสอนเขาวะเนี่ย
สภาพแบบนี้ผมเข้าใจมากเลยเพราะว่าตอนตอนรุ่นที่ผมไปฝึกงานนะประมาณปีสามปีสี่เนี่ยผมต้องไปนั่งเพาะหอยเชลล์ไปเปลี่ยนน้ำไปให้ไปเพาะสาหร่ายให้อาหารหอยเชลล์แต่ว่าวิทยานิพนธ์ออกมาเป็นชื่อจุฬาภรณ์
ใช่ อืม อืม อ่า ใช่ เออเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่า
แล้วจุฬาภรณ์ไม่ได้มาทำอ่ะ <laughs> ผมทำอ่ะ
เออ เออต้องต้องให้อ่ะคิดก็ไม่ได้คิดอะไรก็แล้วเราคิดเองทำเองแล้วเขาก็ต้องให้เขาอ่ะเนี่ยมันอย่างเงี้ยมันมันตีกินกันอย่างเงี้ยคดโกงในเรื่องวิชาการเลย
คือคนเหนื่อยคนเหนื่อยไม่ใช่เขาคนอะไรไม่ใช่เขาเลยอ่ะ
ใช่ นี่นี่คือสิ่งที่พวกนักวิชาการทั้งหลายอ่ะจะต้องเหมือนกับการส่งสวยหรือการยอมเป็นทาสบางอย่างที่จะทำให้กับเขาอ่ะแล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้อะไรอ่ะครับแล้วก็แซ่สองสรรเสริญกันไปแล้วก็อีกอันนึงนะครับเดี๋ยวขอพูดถึงไอ้หญ้าแฝกนี่อีกหญ้าแฝกเนี่ยเพื่อนผมเป็นคนทำ
ใช่ ครับผม เอา
ร่วมกับอาจารย์ของภาควิทยาศาสตร์มันมีแปลงทดลองที่เราปลูกที่เราทำแล้วก็มีโมเดลในเรื่องของการเออพังทลายของดินการไหลบ่าของน้ำอะไรพวกเนี้ยเราทำการทดลองก็ก็เป็นปีอะครับกว่าจะได้ผลสรุปในเรื่องของแปลงปลูกต่างๆที่เหมาะสมอะไรพวกเนี้ย
อ่า ครับ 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 อ่า
คำนวณอะไรจะเรียบร้อยอะแล้วเป็นไงเป็นของใครอะก็คือพูดง่ายๆว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันดีเนี่ยไอ้ไอ้คำว่าโครงการพระราชดำริเนี่ยที่ออกมาแล้วตีตามของเขาเนี่ยมันไม่ใช่เขาคิดแล้วไอ้ที่ทำชิบหายเนี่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 ยก็นั่นแหละก็ฝีมือเขานั่นแหละใช่ไหมเราไม่เคยเปิดเผยหรอกครับไอ้ด้าน
อืม
โอ้
แย่ด้านเสียเนี่ยอย่างที่คุณจอมเคยพูดถึงปากพนังใช่ป่ะ
ใช่ครับ
สรุปก็คือว่าถ้าโครงการอันไหนดีนะครับที่มันได้ผลที่มันเห็นผลมีความเป็นวิทยาศาสตร์จริงๆเนี่ยก็คือพวกกลุ่มนักวิชาการที่เราช่วยกันทำนั่นแหละครับเออ
ทีนี้มันจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องเรื่องของนายทุนที่มามีอิทธิพลกับงานวิจัยนายทุน
อืม ใช่ใช่คือรุ่นหลังนี่แย่มากเลยรุ่นน้องผมอะที่มันมันอยู่มอตอนเนี้ยมันไปรับจ้างไอ้พวกนายทุนในการวิจัยอะ
ใช่
ไอ้พวกผลิตภัณฑ์เกษตรอะไรเนี่ยเออ
อันนี้เป็นปัญหาที่สุดเลยคือว่านายทุนที่ใหญ่ๆเนี่ยก็เลย
อืม อืม
เวลาจะขายอะไรเนี่ยมีงานวิจัยของตัวเองรองรับได้เฉยอะไรแบบ
อืม อืมสบายเลยแล้วแล้วก็ต้องยอมรับว่าเนี่ยนักวิชาการของเราเนี่ยแหละที่ไปขายตัวให้มันอะแล้วผลประโยชน์ก็ตกอยู่กับแม่งอย่างนี้
คือแล้วแล้วมันบางทีมันทำให้หลักวิทยาศาสตร์มันบิดเบี้ยวด้วยอย่างเช่นการการไปวิจัยจำนวนปลาที่จะหายไปจากการสร้างเขื่อนนี้พอพอมันมี agenda มีทุนอยู่เบื้องหลังมันก็ทำให้งานวิจัยมันมีผลล่วงหน้าที่แบบต้องให้ออกมาเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
อืม ครับ อืม อ่า ใช่ใช่ อ่า ใช่มัน ธงตั้งไว้คือมันมันไม่ถึงกับ กงแต่ว่าธงมันตั้งไว้แล้วมันก็จะเดินไปทางนั้นไงครับ
ใช่คือ
อ่ามันก็เหมือนคำพิพากษาของไอ้พวกศาลฎีกาเนี่ยแหละไอ้พวกศาลรัฐธรรมนูญนี่แหละ
ไม่ได้มุ่งผลประโยชน์เพื่อชาวบ้านไงเขื่อนปากมูลเนี่ยครับ
เออ เออ
โอ้โหแบบว่าแล้วมันใช้ไม่ได้มันมันควรจะทุบทิ้งไปได้แล้วแต่ว่า
โอ้ ก็ท่าน
<laughs> มันมีใครกล้าไปทุบ
ใครไม่กล้าครับก็มันก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็หวังว่าเออพอขั้นไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้ามาอยู่แล้วนี่ก็มีลูกสาวเสือกเอาอย่างไอ้ จะจะคิดหา กูละทำไมวะทำไมนักวิชาการต้องมาต้องมาอะไรเป็นอย่างนี้เนาะบ้านเราเนาะ
ใช่
อยู่เป็นอยู่เป็นไปหมด
คือถ้านักวิชาการไม่อวยเนี่ยผลงานตัวเองก็อาจจะไม่ได้ตีพิมพ์หรือว่าถูกตัดงบถ้าไม่ใส่ชื่อวิทยาศาสตร์เจ้าฟ้านี้ไปในชื่อปูที่ค้นพบชื่อ
ใช่ โอ้ ใช่
อืม
หอยทากชื่อไรน้ำที่ค้นพบงานวิจัยก็โดนตัดงบงานวิจัยก็จะไม่ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะ
ใช่ นั่นแหละครับ ใช่ไหม เนี่ยคือคือการที่เราสร้างการอวยกันมาจนอย่างเงี้ยจนงานวิชาการแต่ละอย่างเสียหายหมดอ่ะ
ใช่ครับ
จนมันไปไม่รอดนะครับเรื่องนี้ก็พูดฐานะนักวิชาการแล้วกันนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมาก
ครับผมโอเค
แล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากครับคุณพี่
เลยครับเป็นเรื่อง
ส่วนส่วนบรรพตก็ไม่รู้มันมันโดนอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า
<laughs>
<laughs>